สวัสดีค่ะ คุณสุนะคะ วันนี้คุณสุถัก ขึ้นลาย ใบมะขาม ใบเล็กๆ อันนี้อกสี่สิบ คุณสุขึ้นเป็นโซ่นะคะ ขึ้นเป็นโซ่ โซ่ขึ้นให้ยาวๆไปก่อน ขึ้นแล้วก็ พอขึ้นโซ่ได้เสร็จคุณสุก็จะถัก นะคะเป็นโซ่ เห็นเนาะ ขึ้นเป็นโซ่ ในนี้คุณสุไม่ได้อัดเริ่มต้นเพราะว่ามันง่ายแล้วก็เลยไม่อัด เป็นโซ่ เห็นไหมคะ ลง ในจุดเริ่มต้น โซ่สามก็ลง ลงลง สองเสา แล้วก็เว้นด้วยโซ่สองแล้วก็ลง โซ่ที่ห่วงที่ ไอ้ห่วงเนาะ ช่องที่สามอะ ลงสองเสาแล้วก็กันด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ มาเสาถัดมามามา ช่องถัดมาห่วงถัดมา ลงสองเสาแล้วก็ไม่ไม่เอก ข้ามมาเลยเขาเว้นด้วยโซ่สองอยู่เงี้ย ถักไปจนกว่าเรา เราจะเอาอกเท่าไหร่เงี้ย ตัวนี้คุณสุเอา อกสี่สิบพอดีลูกค้า ซื้อใหม่เขา จ้างให้ถัก เชื่อมรักแร้ กับต่อแขนให้ลายหนึ่งเชื่อมรักแร้ให้ แต่เชื่อมรักแร้คือคุณสุต้องถักไปกลับ ถักไปกลับหน้าต่ำหลังสูงให้ลูกค้า ถักไปกลับคุณสุต้องถักทั้งหมดห้า ห้ารอบหกรอบ ก็จะได้ไปกลับนะคะ นี่คุณสุถัก ถักมาได้แถวที่สิบ แถวที่สิบห้า คือที่คุณสุบอกไว้คลิปคลิปที่แล้วทุกลายนะคะคุณสุจะอยู่ประมาณแถวที่สิบสี่สิบห้า สิบหกคือไม่เกินเนี่ยแถวก็คือ นับนะคะแถวก็คือเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า สุได้ที่สิบแถวที่สิบห้า นะคะ แถวที่สิบห้าคุณสุก็จะ เบรก ประมาณหนึ่งสองสามลงเนี่ย แล้วก็รวบ จบ สุดจบแล้ว เอ็กไว้ค่ะ ถ้าจบแล้วคุณสุก็จะ แบ่ง ตัวนี้อกอกสี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด ลูกค้าบอกนะสุก็ไม่เจอลูกค้า <laughs> ไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรละ เขาบอกมา คุณสุก็จะแบ่งประมาณแขนเนี่ย สิบแปด หน้ายี่สิบ ยี่สิบหลายสิบแปดกับยี่สิบคุณสุก็ กะไว้แล้วเนาะ ตอนหาคุณสุหาหาไว้แล้วหาจำนวนไว้แล้ว นี่ค่ะก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด มีสิบแปดคือแขน ตอนนี้คุณสุจะ เอาเป็น เอาเป็นหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเอาเป็นหลังพูดผิด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบคุณสุก็จะขยับ ขยับสอง สองลาย ขยับสองลายก็จะมานี่เลย มาเกาะนี่เลย แล้วเราต้อง นี่เลยนะคะ มาเกาะนี้ เกาะนี้เลย พอเราเริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เราก็ใส่ marker ไว้เนาะ ตัวนี้คุณสุก็จะเอาออก แล้วก็มา marker คู่ marker คู่ นี่ก็จะเป็นแขน แขนคุณสุหาไว้สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดหาไว้ที่สิบแปด สิบแปด สิบแปดก็เกาะนี้ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบละเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบคุณสุก็จะมานี่ ก็ตรงปลายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดเห็นไหมคะ สิบแปดคือแขน หน้าหลังคือยี่สิบ เรามาดู แขนหน้าหลัง คุณสุก็ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะคะ เราเพิ่งถักเสร็จ อันนี้คือแขน ตอนนี้เราก็ต้องวัดดูก่อนเนาะ วัดดูก่อนว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่ แล้วก็จะประมาณตอนนี้เราได้สามสิบหก ได้ประมาณสามสิบ สามสิบแปดนะคะ จับฉากจับฉาก จับฉากนี้ค่ะ จับฉากนี้จับฉากจากนี้ลงมา ตอนนั้นได้สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบหกสามสิบแปดน่าจะโอเคละ มันจะได้ละ ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> เพิ่มแต่นี่มันได้ก็คือถ้าได้ตัวเราก็ไม่ต้องเพิ่ม ที่จริงถ้ามันอย่างเงี้ยคุณสุหาแค่แขนสิบสี่หน้าสิบแปดก็น่าจะได้แล้วนะ ถ้าพูดถึงนะ ไม่น่าจะให้ตัวเองเหนื่อยเหนื่อยเยอะ <laughs> แล้วเราเพิ่มใต้รักแร้ก็ได้ไง คุณสุก็จะ ถัก ไปกลับ พอเรามาร์กได้แล้วเนาะเราวัดเราวัดได้แล้ว ได้ด้านหลังแล้ว สุก็จะขึ้นนะคะขึ้นตรงนี้เลย โอ้ไม่ใช่นะลืม ขยับก่อน ขยับ ตอนนี้ก็จะเป็นลายนี้ เพราะลายเพราะลายใบขามไม่มีอะไรค่ะสลับอยู่สองลาย สองเสากันด้วยโซ่สอง เห็นไหมคะ สองเสากันด้วยโซ่สองสองเสากันด้วยโซ่สองสองเสากันด้วยสองแล้วก็ ข้ามมาเลยก็คือไม่มี x ข้ามมาลงนี้เลยตอนนี้ มันก็สลับกับ สามเสากันด้วยโซ่สามอยู่แค่นี้นี่เราก็จะขึ้น ขึ้นสามเสา สองนะคะ สามกันด้วยโล ไม่ใช่ ขอโทษ ลืม สองเสากันด้วยโซ่สอง สองเสากันด้วยโซ่สอง ลงทั้งหมดสามคู่นะคะ ข้ามมาเลยนะคะข้ามมาเลยไม่มีเอกข้ามมาลงนี้เลย สองเสากันด้วยโซ่สอง สองเสากันด้วยโซ่สอง ค่ะ กันมา ข้ามมาเลยไม่ต้อง X ลายนี้จะไม่ X นะคะเราจะ X ตรงช่วง ช่วง ปลายปลายช่วงสะโพก เพราะเราต้องการเพิ่มให้มันบาน นะคะ สองเสา กันด้วยโซ่สองสองเสาสองเสาเราทำมาเงี้ย ก็ถักวนอย่างเงี้ย เนี่ยเราได้ตาหนึ่งละ เดี๋ยวไง คุณสุ อาจจะ ถักให้มันถึงที่เรา marker ไว้ ถักมันถึงนะคะ พอถึงแล้ว แล้วก็พลิกไปกลับ พลิกไปกลับแล้วก็ถักลายเนี้ย ลายเนี้ย สลับกันอย่างเงี้ย ลายนั้นง่ายแต่มันเปลืองด้ายค่ะ นี่ก็คือม้วนหนึ่งหมดละยังไม่ได้เชื่อมเลย หมดแล้วค่ะ หมดแล้วแล้วก็ต้องตัดวีโอ ก็จะถักให้ให้ดูแค่นี้แหละ แล้วเธอก็จะไปถึงจุดนั้นก็เธอก็จะพลิกให้ดู แล้วก็จะอัด ตอนช่วงที่ เชื่อมเลย เนาะ กันในโซ่สองเดี๋ยวถักให้ได้หมดก่อนนะคะ กันเลย ข้ามมา เสาสองกันในโซ่สอง เสาสองเสา กันในโซ่สอง เสาสองเสา ข้าม นะคะง่ายเนาะ ลายนี้ง่ายแต่เปลืองด้าย แล้วก็เหนื่อย เหนื่อยเพราะอะไร แต่ไม่ได้เหนื่อยสมองนะเหนื่อยเพราะเราต้องใช้ อ๋อหมดแล้วค่ะ ถักเพลิน เดี๋ยวได้มาต่อ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ